สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูวิวนะคะในวิชาภาษาไทยชั้นป .ห้า ค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนเดาได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะว่าครูจะสอนเรื่องอะไรเพราะว่าเรื่องของเรานะคะอยู่บนกระดานแล้วนะคะเรื่องที่ครูจะสอนวันนี้ก็คือเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะคะนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือวิชาภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรเจริญทัศน์หน้าที่ แปดสิบสาม ถึง เก้าสิบเจ็ด นะคะ อ่ะเรามาดูความหมายของคำว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยกันดีกว่าค่ะ สำนวนนะคะหมายถึงอะไร สำนวนก็คือถ้อยคำที่สั้นกระชับแต่มีความหมายแฝง ความหมายแฝงก็คือความหมายมันไม่ตรงตัวอย่างเช่น สำนวนน้ำท่วมปาก น้ำท่วมปากเนี่ยไม่ได้หมายความว่า มีน้ำอยู่เต็มปากของเราแต่ว่าความหมายของสำนวนน้ำท่วมปากก็คือ เราไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เพราะเกรงจะกระทบต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะนี่คือความหมายของสำนวนค่ะ ต่อไป ความหมายของสุภาษิต สุภาษิตก็คือนักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าสุภาษิตคือ หลักธรรมคำสอนทางศาสนา เป็นการสอนเกี่ยวกับความดีความชั่ว ตัวอย่างสุภาษิตก็คือ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะถ้านักเรียนไปเห็นและไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นสำนวนสุภาษิตหรือคำพังเพยนักเรียนจำไว้เลยว่า สุภาษิตก็คือคำสอนหลักธรรมทางศาสนานั่นเองนะคะต่อไป คำพังเพย คำพังเพยจะมีลักษณะที่คล้ายกับสำนวนมากนะคะ แต่ว่าคำพังเพยจะมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่า ใช้ในลักษณะ เชิงติหรือว่าชมนั่นเองตัวอย่างเช่น เด็กเลี้ยงแกะ เวลาเราไปเจอคนที่ขี้โกหกเนี้ยเราจะใช้คำพังเพยเนี้ยกับเขาก็คือเขาคนนี้เป็นเด็กเลี้ยงแกะนะขี้โกหกเชื่อถือไม่ได้นะคะอันนี้คือตัวอย่างของคำพังเพยนะคะ ซึ่งความหมายของทั้งสามอย่างเนี้ยจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันมากๆแต่ก็มีความแตกต่างอย่างที่ครูได้กล่าวมาแล้วนั่นเองค่ะ อ่ะหลังจากที่เรียนไปแล้วนะคะเราลองมาทำแบบทดสอบกันดีกว่า ว่านักเรียนจะสามารถแยกแยะสำนวนสุภาษิตคำพังเพยได้ไหมอ่ะมาทำพร้อมครูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ไกลปืนเที่ยง ไกลปืนเที่ยงเนี่ยหมายถึงห่างไกลความเจริญนักเรียนคิดว่าเป็นสำนวนสุภาษิตหรือคำพังเพย นะคะ อันนี้จะเป็นถ้อยคำสั้นๆที่กระชับนะคะแล้วก็มีความหมายแฝงครูเคยบอกแล้วว่าถ้ามันมีในลักษณะนี้แสดงว่าเป็น สำนวนนั่นเองค่ะ ข้อหนึ่งคือสำนวนนะคะ ต่อไปข้อที่สอง วัวหายล้อมคอก วัวหายล้อมคอกก็คือมีปัญหาเกิดขึ้นนะแต่เราเพิ่งที่จะคิดมาแก้ไขภายหลังนะคะเหมือนกับพูดแบบนี้กระทบกระเทียบคนที่แก้ไขปัญหาภายหลังว่าวัวหายล้อมคอก อันนี้เป็นการติหรือชมคะ อ่าอันนี้เป็นการตินะคะครูบอกว่าถ้าเป็นการติหรือชม จะเป็นความหมายของคำพังเพยนั่นเองค่ะอันนี้เป็นคำพังเพยนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ขิงก็ราข่าก็แรงความหมายของมันก็คือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันก็คือไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ ใช้ในเชิงติ ถ้าใช้ในเชิงติแสดงว่าเป็น คำพังเพยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ คงเส้นคงวา คงเส้นคงวาหมายความว่าเสมอต้นเสมอปลาย นะคะเป็นความหมายแฝงนะคะไม่มีความหมายตรงตัวแล้วก็เป็นถ้อยคำสั้นๆถ้าเป็นในลักษณะนี้ก็คือ สำนวนค่ะ นักเรียนพยายามทำคิดตามครูนะคะ จะได้ทำได้ ต่อไปข้อสุดท้าย รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรความหมายก็คือ ถ้านักเรียนทำความดีประพฤติตนดีนักเรียนก็จะได้รับสิ่งที่ดีจั่วมันจะเบาเบากว่าเสา ถ้านักเรียนประพฤติชั่ว นักเรียนก็จะได้รับสิ่งที่หนักอย่างเช่นเสาก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นความหมายเชิงสั่งสอนนะคะ ถ้าความหมายเชิงสั่งสอน ครูบอกแล้วว่ามันต้องเป็นสุภาษิตนะคะ ครูก็ขอฝากให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหาในบทเรียนแล้วก็ทำรายงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ